JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยนะคะ สวยสไตล์มินิมอลค่ะ สวยบรรยากาศแบบร่มรื่น ทำเลค้าขายได้ เปิดคาเฟ่ได้นะคะ บ้านมือสองรีโนเวทแล้วค่ะ ดูสภาพใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ พร้อมมีต้นไม้ค่ะมากมายเลยทีเดียว ดูร่มรื่นน่าอยู่เลยทีเดียวนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้อีกด้วยทั้งหลังเลยค่ะ บ้านแปลงนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านโทกหัวช้างตรงข้ามสภอเขเขลางนครนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ สองห้องครัว สองที่จอดรถนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ต้องดาวน์ ไม่ต้องค้ำนะคะ มีบริการด้านสินเชื่อให้ ให้คำปรึกษาด้วยนะคะ เกี่ยวกับด้านการสินเชื่อนะคะ สนใจนัดชมติดต่อได้ค่ะ นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย เข้าไปรับชมข้อมูลเบื้องต้นกันก่อน ถ้าสนใจลองคุยกับผู้ขายดูนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน นำเสนอเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ